โยมอย่าทำร้ายกันเลย
Yes.
เครื่องใส่หัวดิเซน
อะไรอะ
แล้วเซนทุบ ทุบ ทุบพี่ทุบ
ผีอะ
เออทุบ ลงตี
โอ้ยกูเจ็บ
กันเองโดนกันเองโดนกันเองระวัง
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปไหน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 
ผีเป็นผีผีแม่งหนีผีหนี
ไปไหน
ผีหนีผีหนีว่ะ
กูโดนจิมันนะ
เขาลงชั้นสามแล้วเขาลงชั้นสามแล้ว
รั่ว
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
สองแล้วลงสองแล้วลงชั้นหนึ่งไปแล้ว
หนีหนีลงไปชั้นสองแล้ว
ลงชั้นหนึ่งแล้วลงชั้นหนึ่งแล้ว
ผีหนีเอ้า
จะหนีออกไปข้างนอกแล้วจะหนีออกไปข้างนอกแล้ว
จะรั่วฆาตกรวิ่งหนี ไอเซนรับโค้ดแมน
ใครอะ
เอ้าทำไมมันตาย